เองนะครับ ครับเพราะนั้นบางทีอยู่ <laughs> นะฮะหรือมารวมๆกันก็ได้นะครับ
คนน่ะมา
ค่ะ
มา สักการะเทพมามา มากับครอบครัวนะคะมาสร้างพลังดีๆให้ย่านราชประสงค์
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะก็
นะคะถ้าอย่างนั้นนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณประสาททองอารามหรือว่าครูมืดของเรานะคะให้เกียรติมาเล่าแนะนำเทพแต่ละองค์ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณมืดค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
อยากจะขอให้คุณมืดนะคะ
ครับ
เอ่อเล่าให้ฟังว่าเทพแต่ละองค์เรามีความศักดิ์สิทธิ์ทางด้านไหนบ้างแล้วก็วิธีการสักการะก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะ
ครับจริงๆแล้วการ บูชาเทพนะ ตั้งแต่เราจึงเรายึดถือ การ เคารพหรือสักการะหรือขอพรหรือขอความสิริมงคลจากเทพองค์ต่างๆนั้นมาจาก อีกลัทธิหนึ่งนะครับเป็นลัทธิของฮินดูหรือพราหมณ์ในการบูชาของของเขาก็จะบางทีมันใกล้เคียงกับของเราแต่จริงๆเขาก็จะบูชาด้วย น้ำหรือน้ำมันหรือไฟมันก็กลายเป็นธูปเทียนใน ในในในของศาสนาพุทธเราจริงแล้วการสักการะนี่ ทำด้วยความศรัทธามากกว่าแต่ความศรัทธาของเรานี่เราไม่ได้ทำด้วยความงมงาย เราตั้งใจอยากจะขออย่างเดียวขอให้ได้รถ บี เอ็ม แล้วก็ไปนอนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรมันก็ไม่ได้รถ บี เอ็ม นะนะนี่แสดงว่าเขาตั้งใจดีเขาตั้งใจที่อยากจะได้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไร บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรนี้นะฮะแล้วเขาก็ทำเขาก็มานะมุมานะที่จะทำจะต้องการได้เป็นการขอพรองค์ท้าวมหาพรหมของเรานะครับท้าวมหาพรหมเราท่านจะรับฟัง ท่านจะประทานพรคนนั้นที่ตั้งใจขอแล้วประกอบกิจกรรมที่ดีทำแต่ทำดีท่านก็จะเสริมเสริมพลังนั้นให้ทำได้ความสำเร็จเพราะฉะนั้นตัวเราเราเราต้องทำเราต้องทำด้วยความตั้งใจดีด้วยเช่นเรามีตั้งใจดีต่อผู้อื่นนะครับเราไม่คิดร้ายต่อคนอื่นครับเรามุ่งหวังที่จะทำความมีความเจริญงอกงามเราไม่เห็นแก่ตัวส่วนตัวเราเองเราเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและเราบูชาเทพท่านก็จะส่งเสริมท่านก็จะเสริมพลังศรัทธาในความมั่นคงของเราอย่างนั้น นะครับจริงๆแล้วอย่างที่ ครับกล่าวแล้วว่าคือว่ามีเป็นเทพองค์แรกก็คือองค์ท้าวมหาพรหมนะครับ ครับท่านมาประดิษฐานที่นี่ให้ความร่มเย็นจนปัจจุบันนี้ผุดลายขึ้นมามากเหลือเกินทั้งในหน้าที่การงานในกิจการอื่นสถานที่บริเวณแห่งนี้เมื่อสองวันนี้ฟังข่าวก็ได้เป็นที่น่ายินดีว่าย่านราชประสงค์ของเรานี้เป็นความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่ว่าชาวต่างชาติให้ความสนใจให้ความปลอดภัยในกิจการที่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคลเกิดขึ้นมาอีกเรื่อยๆจากปัจจุบันมีเทพแค่องค์เดียวก็คือองค์ท้าวมหาพรหมปัจจุบันนี้มีมากเหลือเกินแต่ละสถานที่ก็พยายามจะสร้างเพื่อเสริมบารมีนะครับเขาตั้งใจจะทำในสิ่งที่ดีแล้วแล้วก็มีเทพต่างๆก็เลยทำให้มีความเจริญมากยิ่งขึ้น
ค่ะของของพระพรหมนี่ส่วนใหญ่แล้วทุกคนที่มาสักการะนี้เพื่อเพื่อขออะไรบ้าง
ครับ ครับองค์ท้าวมหาคือมหาเทพคำว่ามหาเทพคือเทพผู้ยิ่งใหญ่มีอยู่สามพระองค์ด้วยกันก็คือพระศิวะ นะครับในด้านของฮินดูเรียกพระศิวะแต่ของไทยจะเรียกพระอิศวร นะครับแล้วก็สองก็คือพระวิษณุในด้านของฮินดูซึ่งคนไทยเรานิยมเรียกว่าพระนารายณ์และพระองค์ท้าวมหาพรหมหรือพระพรหมนั่นเองซึ่งเป็นมหาเทพทั้งสาม พระมหาพระพรหมนั้นเป็นเทพเจ้าผู้สร้าง ผู้ประทาน
ผู้สร้างผู้
และก็ผู้ให้ ท่านสามารถจะลิขิตชีวิตของคนเราเราจะมีคำว่าพรหมลิขิต ท่านสามารถจะลิขิตชีวิตของทุกคนได้แล้วในตำนานว่าท่านลิขิตชีวิตของมนุษย์ไว้ที่หน้าผากของแต่ละคนแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นชีวิตของตัวเราเองเพราะมันอยู่ที่หน้าผากของเรา
อ๋อ
แต่ถ้าเราสามารถจะประพฤติปฏิบัติดีนะฮะเรียกว่าพรหมลิขิตว่าพรหมชาตินะครับที่เป็นองค์พระพรหมเท่านั้น แต่ดั้งเดิมเลยพระกรของท่านจะมีสี่พระกรเราเรียกว่าเท้าจตุรพักษ์ก็เรียกนะครับคือท่านมีสี่หน้า มันมีเกี่ยวพันกับคนไทยเรามากเหลือเกินองค์พระพรหมนะครับเกี่ยวพันทั้งพุทธศาสนาเกี่ยวพันทั้งในด้านวรรณคดีเกี่ยวพันในด้านของจิตใจของมนุษย์ความสัมพันธ์เป็นเทวดาองค์หนึ่งของคนไทยเราก็เรียกว่าพระพรหมเหมือนกันนะครับชื่อก็ไปพ้องกันการบูชาพระองค์นั้นท่านประทานแต่ความเป็นสิริมงคล พระอิศวรหรือพระนารายณ์นั้นเป็นทั้งเทพเจ้าผู้สร้างและผู้ทำลายไปในตัว แต่องค์ท้าวมหาพรหมท่านไม่มีอิทธิฤทธิ์ในการทำลายเลยท่านจะมีแต่เป็นความเป็นประธานความเป็นมงคลในพระกรของท่านจะมีสี่พระกร แต่ละพระกรก็จะถือเป็นเราถือเป็นเครื่องมือหรืออาวุธหรืออะไรก็ได้นะแต่เป็นความเป็นมงคลเท่านั้นเช่นพระกรหนึ่งจะถือ หม้อน้ำมนต์ พระกรหนึ่งจะถือมหาคัมภีร์อีกพระกรหนึ่งจะถือลูกประคำอีกพระกรหนึ่งดั้งเดิมจะถือช้อนตักเนย แต่ละอย่างก็มีความหมายทั้งสิ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งสิ้นนะครับหม้อน้ำมนต์นั้นก็คือหม้อซึ่งความเป็นสิริมงคลทั้งสิ้นซึ่งจะประทานและก็ประพรมให้กับสรรพสัตว์ทั่วไป นะครับรูปประคำนั้นก็เป็นการลิขิตว่าแต่ละชาติแต่ละกัปแต่ละกันอยู่ที่หนึ่งเม็ดของรูปประคำนั้นนั่นเอง ครับส่วนมหาคัมภีร์ก็คือเป็นคัมภีร์ที่จะมอบให้กับสรรพสัตว์คือมวลมนุษย์ได้ใช้คัมภีร์เหล่านี้มาประกอบพิธีกรรมเพื่อความเป็นสิริมงคล ช้อนตักเลยนั่นก็คือเติมความอุดมสมบูรณ์ให้กับชีวิตนั่นเองนี่คงองค์ท้าวมหาพรหมนะครับท่านมีสี่ พักก็คือสี่หน้าแต่เดิมนั้นตามตำนานบางตำนานว่ามีถึงห้าพระพักตร์ด้วยกันจะมีด้านบนอีกพระพักตร์หนึ่งก็เป็นด้านที่ห้าแต่ทุก ท่านถึงจะเป็นเทพเจ้าซึ่งประทานพรก็จริงแต่ความยิ่งใหญ่ทั้งสี่หน้านั้นรวมอยู่ที่หน้าที่ห้านี่เอง
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นเราเทวดาก็มีความหวาดกลั้นเหมือนกันว่าเกิดวันหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นพระพักตร์ที่ห้านี่แหละก็จะเป็นพระพักตร์ที่อันตรายก็ไปขอร้ององค์พระศิวะซึ่งเป็นมหาเทพที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาที่เรานับถือกันนะครับตามไสยวนิกายก็นับถือว่าพระศิวะท่านเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นมหาเทพเป็นเทพบิดาท่านก็เลยใช้เล็บกรีดหน้าที่ห้าของพระมหาพรหมนี้ออกท่านจึงเหลือแค่สี่หน้าแต่ละหน้าก็ประทานความเป็นสิริมงคลแก่สรรพสัตว์ทั่วไป
อ๋อนี่เป็นที่มาของพระองค์จะมีสีพระพักตร์นะคะแต่แล้ววิธีการการสักการะ
ใช่ครับ สักการะนั้นการเวียนอันเป็นมงคลการเวียนอันเป็น ความ สมบูรณ์มันมีด้วยกันสองประเภทด้วยกันคือเวียนการเป็นมงคลเราเรียกกันว่าเวียนทักขิณาวัตร ครับคือเวียนด้วยความเป็นมงคลเราจะสังเกตได้สมมติองค์พระมหาพรหมอยู่นี้สรีระของท่านก็คือเป็นมนุษย์ด้านหน้าก็คือด้านที่เป็นสรีระของด้านหน้าใช่ไหมครับเราจะต้องเวียนทั้งหมดเราหันหน้าเช่นเดียวกับเราจะบวชพระ เราหันหน้าเข้าโบสถ์เราจะเวียนไปทางด้านซ้ายของตัวเราเอง
อ่าเวียนซ้ายนะคะ
นะครับเราเรียกว่าเวียนทักขิณาวัตรนะครับเวียนนั้นเป็นมงคลซึ่งตรงกันข้ามเราเรียกกันว่าเวียนอุตราวัตรคือเวียนไปทางด้านขวาดังนี้ด้านขวาในนี้หมายถึงว่าด้านขวาของตัวเราเองเราหันหน้าเข้าโบสถ์นะครับเราเวียนไปทางด้านซ้ายนี่ก็เวียนเป็นมงคลคือเวียนบวชเช่นเวียนบวชพระหรือเวียนเทียนเราจะเห็นอย่างนี้แต่ถ้าเราเข้าหาตรงนี้แล้วเราเวียนไปด้านนี้ ก็คือเวียน รอบเมรุนั่นเองเวียนเวียนเป็นการว่าอักว่ามงคลหรือเวียนศพ
อ๋อ เอาล่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเวียนในด้านที่เป็นมงคลนี้เท่านั้นเอง
หนูก็หนูก็เวียนขวามาตลอด
ครับแต่ว่า
ตอนตอนมาไหว้พระพรหมหนูก็ขวานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวหนูก็แก้ตรงนี้
ครับต้องเวียนไปทางด้านซ้ายของตัวเรานะแต่บางคนก็มักจะให้ศัพท์ว่าเราเวียนแค่นี้เรียกว่าเวียนขวานะฮะแต่เราเราเราถือว่าเออเป็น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 ซ้ายของเราก็แล้วกันนะครับเวียนเวียนเรื่องมันมีอุตราวัตรอ่ามีทักขิณาวัตรกับอุตราวัตรเวียนมงคลกับเวียนอักวะมงคลนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเครื่องสักการะของพระองค์ท่านนั้นแต่เดิมจะได้ยินคำว่ามาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอก
ค่ะ ค่ะ
นะครับคนที่มา ขอพรท่าน คนที่จะมากราบสักการะท่านมักจะนิยมเอาดอกไม้เป็นพวงมาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอกปัจจุบันนี้ก็แล้วแต่ กำลังศรัทธาของแต่ละคนที่จะมีการบูชาที่จะมาสักการะกับท่านเช่นพวงมาลัยที่คอท่านพวงเดียวก็สามารถจะไหว้ท่านได้ ไม่มีอะไรเลยเดินผ่านมาแค่สิบนิ้วพนมนี่ก็คือเป็นการสักการะความเป็นสมบูรณ์ด้วยกันครับสักการะด้วยการไหว้นี่ก็เป็นการสักการะท่านอย่างหนึ่งเปรียบเสมือนเป็นดอกบัวดอกหนึ่งแล้วนะครับนี่คือการสักการะบางคนเขามีความมีมีความสมบูรณ์กว่าเรามีอะไรอ่ะมีมีเงินทองมากกว่าเราก็สามารถจะเอาสิ่งมาถวายท่านได้มากแต่บางคนมีแค่พวงมาลัยพวงเดียวก็สามารถจะไปทำอะไรเราทำด้วยจิตใจ
ค่ะ
นะครับนี่คือองค์ท้าวมหาพรหม
ค่ะ
ครับ
องค์ที่สอง นะคะ
อธิบายยาวไปครับ
ค่ะ อ่ะคราวนี้มาถึงเท้า
อมรินทราธิราชที่เรารู้จักกันในนามของพระอินทร์นั่นเองนะครับพระอินทร์ก็เป็นเทพอีกองค์หนึ่งนะครับซึ่งเกี่ยวพันมากเหลือเกินทั้งพระพุทธศาสนาวรรณคดีเหมือนกับองค์ท้าวมหาพรหมเลย
ค่ะแล้วท่านประดิษฐานอยู่ที่
เมื่อกี้พระมหาพรหมอยู่ที่โรงแรมเอราวัณเราทราบแล้วนะครับที่เราเรียกว่าสี่แยกเอราวัณหรือสี่แยกพระพรหมสี่แยกราชประสงค์เนี่ยตรง
อ่า ค่ะ
องค์ท้าวอมรินทราธิราชนี่จะอยู่ที่อมรินทร์พลาซ่า
อ๋อ
ชื่อก็ไปผนวกกับ
ค่ะ
ห้างเขาพอดีนะครับก็เป็นความเสริมความเป็นมงคลของห้างเขาเอง องค์อมรินทราธิราชหรือท้าวสหัสนัยหรือท้าวสักกะเทวราชเป็นพระนามของพระองค์ทั้งสิ้น อมรินทราธิราชที่ท่านมีดวงตาถึงพันดวงครับฉะนั้นท่านจึงชื่อว่าท้าวสหัสนัย ท่านที่เคยศึกษาวรรณคดีเคยได้ยินนะครับ จะเกี่ยวพันในวรรณคดีไทยเมื่อนั้นองค์ท้าวสหัสนัยไตรตรึงสาที่พระอาจเคยอ่อนแต่ก่อนมาสาดาดังศิลาประหลาดใจนะจะมีเหตุมั่นแม่นในแดนดินอมรินทร์เล่งคิดสงสัยจึงสอดส่องที่พระเนตรสังเกตไปเทวดารู้ได้นี่นะครับนี่คือองค์อมรินทร์ท่านเป็นผู้ที่รอบรู้ ดูแลทุกสุขของประชาชนทั่วไป ท่านมีพระเนตรถึงพันดวงท่านจะสอดส่องเมื่อสิ่งใดที่เกิดความติดขัดความขัดข้องแล้วท่านจะลงมาช่วยบรรเทาสิ่งเหล่านั้น
อ๋อถ้าสมมติว่าจะไปขอท่านเนี่ยก็ขอให้ท่านขจัดปัดเป่าอุปสรรคใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ เราจะได้รู้ข้อที่เราบกพร่องหรือข้อที่เราติดขัดหรือข้อที่เราผิดพลาดไปแล้ว อย่างนี้ก็แก้ไขได้จะได้รู้ช่องทางแก้ไขและไม่ปฏิบัติสิ่งที่มันไม่ดีต่อไปอีก
ค่ะแล้ว
นี่คือองค์ท้าวอมรินทร์หรืออมรินทราธิราชท่านมีกายสีเขียวนะครับมีคำพังเพยเป็นคำคำคำอะไรปัญหาสมัยโบราณนะสมัยโบราณปัจจุบันนี้ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขียวเหมือนพระอินทร์บินเหมือนนกสอนปักอกนกก็ไม่ใช่นะคำว่าเขียวเหมือนพระอินทร์จะไปพ้องอยู่กับคำของไทยเลย ครับเขียวเหมือนพระอินทร์บินมันก็แมงทับเนี่ยนะสอนปักอกก็ไม่ใช่
แล้ว
นี่คือครับ
แล้ววิธีการไหว้สักการะท่านนะคะ
ครับจริงๆแล้ว พระอินทร์หรืออมรินทราธิราชเนี่ยท่านมีเทพอาวุธอยู่อันหนึ่งครับเราเรียกกันว่าวัชระ หรือสายฟ้านั่นเองท่านจะต้องเป็นวัชระประจำพระองค์อยู่หนึ่งอันเพราะฉะนั้นท่านจะสามารถใช้วัชระเนี่ยสามารถขจัดปัดเป่าสิ่งที่มันเป็นไม่ดีลงไปได้การบูชาพระองค์นั้นใช้สิ่งอันเป็นมงคลนะครับดอกไม้ทั่วไปที่เป็นมงคลดอกดาวเรืองดอกอะไรนี่ได้หมดนะครับแต่เดิมดอกดาวเรืองไม่ค่อยจะนิยมบูชาเท่าไหร่นะครับครับแต่ว่าปัจจุบันนี้คำว่าดาวเรืองมันเป็นชื่ออันเป็นมงคลเพราะฉะนั้นเราใช้ดอกไม้อันเป็นมงคลแต่เดิมเนี่ยการบูชาเนี่ยเขามักจะเอาดอกไม้หรือ
อืม ค่ะ โอ้
สิ่งที่เป็นมงคลจากตัวเราเองเช่นเขาปลูกไว้แล้วก็เอาดอกไม้นั้นมาร้อยมาทำด้วยมือตัวเองเพื่อนำเอาสิ่งเก็บที่เราทำเนี่ยไปถวายท่านไปมอบให้กับท่านมันเหมือนทำจากดวงใจจริงๆตั้งใจจะทำให้ท่านจริงๆแต่ปัจจุบันนี้ครับภาวะมันไม่ไม่สมควรก็มีผู้ที่จำหน่ายทำแทนเราก็สามารถจะไปซื้อหาแล้วนำเอาสิ่งนั้นน่ะไปบูชาท่านได้